สวัสดีวันพุธครับ
เห็นภาพตัวเองเป็นพ่อ แดนวรเวชใจอ่อนพร้อมมีลูก ลูกไม้ใต้ต้น เต๋าสมชายสุดภูมิใจ ลูกชายโชว์ฝีมือแสดงละครเวที จีดาก้อนยืนกรานไม่เคยเกี่ยวข้องกับยาเสพติด ติดตามทั้งหมดนี้ได้ใน Pop News Daily
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะเช้านี้ Pop News Daily มาแล้วนะคะ อยู่กันเช่นเคยเลย Aim Satida แล้วก็พี่อู๋ธีรยุทธ์ค่ะ
ครับผมหนึ่งข่าวใหญ่เมื่อวานนี้โอ้โหเป็นประเด็นที่หลายคนติดตามกันนะฮะสำหรับเรื่องราวของพี่ว่านธนกฤตนั่นเองนะครับที่มีอุบัติเหตุรถชนซึ่งเกิดเหตุจากพี่ว่านเนี่ยเขาขับรถวอลโว่
อืม อืม
แล้วก็ขับมาเหมือนจะเป็นเลนซ้ายสุดทีนี้มีรถเก็บขยะคันหนึ่งก็จอดเก็บขยะพนักงานก็ลงมาแบบอ่ะเก็บขยะตามปกติในช่วงเช้ามืดซึ่งเราก็คุ้นเคยกันดีอยู่แล้ว
ประมาณตีสามกว่าๆเกือบตีสี่นะ
นะครับ มันแล้วแต่พื้นที่ด้วยแต่ทีนี้เนี่ยเหตุการณ์มันเกิดช่วงแบบแถวๆตีสี่ใช่ไหมล่ะแล้วทีนี้ก็นี่ฮะเป็นภาพรถพี่ว่านคันนี้นะครับก็คือยุบเข้ามา
เอ อเออ ค่ะ โห ข้างหน้าแบบเละเลยนะคุณผู้ชม
ก็ ถึงคนขับอยู่นะแต่ว่า
เออ
แบบคือตรงเครื่องข้างหน้าเนี่ยไปหมดเลยอ่ะ
แต่ตัวพี่วันไม่เป็นอะไร เพราะว่ายังมีภาพที่พี่วันลงมานั่งอยู่ใช่ไหมเพราะอาจจะด้วย
ใช่
safety ของรถด้วย
ก็คือถุงลมนิรภัยทำงาน
อ่า
หลังเกิดเหตุนี้เห็นบอกว่าพี่ว่านเนี่ยไปโรงพยาบาลด้วยเพราะว่าถุงลมนิรภัยเนี่ยเวลามันทำงานมันคงอัดเข้าที่หน้าอก
ค่ะ มันเจ็บนะมันแน่นเหมือนกัน
มันปุกเข้าไป
เออ
แล้วรถขยะเนี่ยคันใหญ่แล้วก็อย่างที่เราทราบกันดีมันมีแบบ มันมีเหลี่ยมมีความแหลมอะไรแบบนี้ด้วยแล้วด้วยความที่มันคันใหญ่เป็นเหล็กด้วยนะฮะทำให้มีพนักงานที่เขาเป็นคนเก็บขยะเนี่ยได้รับบาดเจ็บด้วยนะครับก็คือสองคนนั่นเองนะแล้วก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลพระนั่งเกล้านะครับเอ่อเหตุการณ์เนี่ยมันเกิดที่ตรงกรุงเทพนนท์สิบสามนะฮะตรงมุ่งหน้าแยกติวานนท์นั่นเอง
ค่ะ อืม ใช่ค่ะ
เมื่อวานนี้เนี่ยทันทีที่ทราบข่าวเนี่ยทีมงานของเราก็ได้โทรศัพท์ไปสอบถามนะฮะทางฝั่งค่ายเพลงต้นสังกัดของพี่ว่าน เผยว่าสาเหตุเนี่ยเกิดจากพี่ว่านหลับในนะครับเขาว่างี้ก็คือทำงานหนักตั้งแต่เช้ามืดวันก่อนหน้าแล้วก็มีการขับรถเดินทางกลับบ้านในช่วงเช้ามืดอีกวันที่ประสบอุบัติเหตุนะครับคือก่อนหน้านี้พี่ว่านก็บอกว่าตัวเขาเองเนี่ยมีคนขับรถให้แต่ว่าตั้งแต่เดือนนี้เป็นต้นมาก็คือพฤศจิกายนเนี่ยเปิดเดือนมาก็คือต้องขับรถเอง
อืม เพราะการขับเองช่วงแบบเช้ามืดนี่อันตรายมาก
นะครับ โอ้เรา
เนาะเพราะว่ามันเสี่ยงกับการแบบหลับในด้วย
ใช่ คือเขาก็บอกว่ามันเป็นช่วงตีตีสี่ตีห้าเนี่ยนะ แล้วก็เหมือนแบบอ่าโอเค ด้วยความขับเร็วแล้วมันดันอยู่เลนซ้ายไง แต่ตรงจุดนั้นเนี่ยเขาก็บอกว่ามันเป็นจุดที่มีไฟมีแสงสว่างเพียงพอ
อืม ค่ะ
คือถ้าเกิดว่าเรามองทางอ่ะยังไงก็ไม่น่าชนแรงขนาดนี้นะครับอ่ะทีนี้เดี๋ยวก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับ
อืม
แล้วก็ทำให้เหมือนแบบ มีอาการพักผ่อนน้อยด้วยก็คือพี่ว่านก็โหมงานหนักด้วยอะไรแบบนี้นะฮะบอกว่าตอนนี้ไม่ได้ห่วงตัวเองเลย แต่ว่าห่วงผู้บาดเจ็บ
ค่ะ
เพราะว่าพี่ๆเขาก็ทำงานเราจะดูแลตรงนี้ตรงนี้เองก็คือในเรื่องของค่าใช้จ่ายในการรักษาทั้งหมดพี่ว่านบอกเดี๋ยวผมรับผิดชอบให้นะครับแล้วก็ในช่วงที่เหมือนแบบ มีคดีมีเรื่องราวที่เกิดขึ้นเนี่ยเขาบอกว่าก็คงจะสูญเสียโอกาสในการทำงานด้วยนะครับก็คือจะเยียวยาในเรื่องของค่าชดเชยที่พี่ๆทั้งสองคนเนี่ยเขาออกมาทำงานไม่ได้
อืมเข้าใจเลยนะ
นะ
เพราะบางทีการที่เราแบบปลอดภัยแต่เราเห็นว่าคนที่เราไปชนเขาแบบได้รับบาดเจ็บอ่ะก็โอ้โห ถ้าเป็นเราเราก็คงรู้สึกแย่มากๆยังไงก็คือส่งกำลังใจให้กับพี่ๆที่ตอนนี้เขารักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลด้วยนะคะ
ครับผม อ่ะวันนี้มีเสียงสัมภาษณ์ของพี่ว่านมาฝากกันด้วยนะฮะลองฟังดูครับ
อืม
คือจริงๆแล้วเมื่อวานผมทำงานทั้งวันเลยครับ ยาวๆ แล้วก็เสร็จค่อนข้างดึกครับ ก็เลยมันจะมีวูบนิดนึงครับเพิ่งไม่มีคนขับรถเดือนนี้แหละครับ
อ๋อเพิ่งปกติมีคนขับรถให้ใช่ไหมครับ
ครับ ครับแล้วก็เป็นเดือนที่งานเพิ่งกลับมาหนักเลยครับ ก็เลย
อ๋อ
หนักหนักไปหน่อยครับ คุยเรื่องการดูแลเรื่องการรักษาพยาบาล แล้วก็อาจจะต้องหยุดงานยังไงบ้างเดี๋ยวผมจะดูแลตรงนี้เองครับ
นี่
อืม ก็เดี๋ยวรอติดตามกันต่อไปเนาะ
ครับคือพี่ว่านก็บอกว่ามีการพูดคุยกับทางฝั่งของผู้บาดเจ็บตลอดว่าโอเคเดี๋ยวผมดูแลนะไม่ต้องห่วงเรื่องค่าใช้จ่าย
ใช่ไหม อืม เพราะว่าพี่ๆเขาก็ทำงานของเขาอยู่
ครับ
แล้วก็มีรถมาชนนะคะ ยังไงก็ส่งกำลังใจให้กับพี่ๆเขาอีกหนึ่งครั้งละกันไปตอนที่หนึ่งข่าวของเราค่ะ
อืม ครับ
คุณแดนแล้วก็คุณแพตตี้ ก่อนหน้านี้ก็เคยออกมาบอกว่ายังคิดไม่ออกว่าจะมีลูกไหม
อ่ะ
พอแต่งงานกันไปครบรอบหนึ่งปี ตอนนี้คุณแดนเห็นภาพตัวเอง
หนึ่งปีคิดออกเลย
ใจอ่อน คิดออกเลยนะคะ
ครับ
ใจอ่อนพร้อมมีลูกแล้ว แล้วก็เห็นภาพตัวเองเป็นคุณพ่อด้วย แต่งงานก็คือ one year anniversary กันไปสำหรับคุณแดนวรเวทแล้วก็คุณแพตตี้อังสุมาลินนะคะงานนี้หนุ่มแดนบอกว่าคนอื่นเคยเล่าให้ฟังไงว่าการที่เราเนี่ยไม่เคยอยู่ด้วยกันมาก่อน
อืม
แล้วต้องมาใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันมันจะมีปัญหาใดๆเข้าแบบมีปัญหาว่าเข้ากันไม่ได้บางเรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
พี่แดนบอกว่าคู่ของตัวเองไม่มีแบบนั้นเลยนะทุกอย่างลงตัวมากเพราะก่อนแต่งงานเขาก็จะเห็นถึงข้อดีข้อเสียของกันและกันแล้วนะคะแล้วก็ได้แก้ไขปัญหาต่างๆจนเรียบร้อยแล้วก่อนตัดสินใจจะใช้ชีวิตร่วมกันนั่นเองส่วนเรื่องลูกมาฟังกันสิเขาบอกว่ายอมรับและความคิดเปลี่ยนเห็นภาพตัวเองเป็นพ่อคนชัดเจนค่ะจากที่ตนไม่เคยคิดอยากจะมีอ่ะ
อืม
ตอนนี้สัมผัสได้ว่าภรรยาคนสวยอยากมีมากๆค่ะก็มีการไปตรวจร่างกายแล้วแข็งแรงทั้งคู่เขาบอกว่าเขาจะใช้วิธีธรรมชาติเนี่ยสักสองปีถ้ายังไม่สำเร็จก็ค่อยพึ่งเทคนิคทางการแพทย์ค่ะ
ตอนนี้ไม่มี แต่ว่าก็วางแผนว่าน่าจะมีแล้วคือเราแกะความรู้สึกของน้องแพทได้เราฟังจากการสนทนาหลายๆครั้งเราก็รู้สึกว่าอ๋อ ความที่น้องอยากจะมีใครสักคนให้ได้ดูแลเป็นความหมายของชีวิตเขาอ่ะมันเยอะเหมือนกันเขาก็ดูคลิปเด็กแบบตลอดเวลาแล้วก็ชื่นชมให้เราฟังคนนู้นคนนี้ ใช่เจอทีพีเจอแบบเออทั้งลูกพี่บีมันก็แบบก็เล่นชอบอะครับคือเขาอาจจะเกรงใจเราเพราะว่าตอนแรกผมเองก็แบบไม่ได้ไม่ได้ plan เรื่องนี้เอาไว้ความเชื่อเดิมผมอาจจะรู้สึกว่าทุกอาจจะเคยได้ยินมาว่าการมีลูกเหมือนแบบ ซื้อลอตเตอรี่นิดนึงอะเหมือนแบบลุ้นว่าเขาจะออกมาเป็นอย่างไรอะไรเงี้ยกับสิ่งที่เกิดขึ้นในโลกยุคนี้อะไรเงี้ยแต่ว่า พอผมไปศึกษามากขึ้นเรื่อยๆมันไม่ได้ยากขนาดนั้นแล้วจริงๆแล้วมันก็เราสามารถสอนเขาให้เขาเป็นคนที่เติบโตมาในสิ่งแวดล้อมที่ดีได้ผมก็บอกน้องนี่แหละว่าพี่พร้อมแล้วอะไรเงี้ยครับน้องก็จะห่วงว่าแบบคำว่าพร้อมคือมีเฉยๆแล้วตัวเองแบบชิ่ง ไปทำนู่นนี่หรือเปล่าผมก็บอกว่าผมก็พร้อมเป็นพ่อเต็มเวลาเลย คือถ้าผมตัดสินใจที่จะมีแล้วเนี่ย ผมก็จะ ทุ่มเทอ่ะก็ใช้เวลาเกือบทั้งหมดของชีวิตในการที่จะดูแลเขาโดยเฉพาะแบบสามปีแรกหรือเจ็ดปีแรก
จริง
อืม
มันคือการใช้เวลาอีกทั้งชีวิตของเราในการดูแลเขา
และเราจะได้เห็นอีกด้านหนึ่งที่เราไม่เคยเห็นมาก่อน
ทำไมคนข้างๆดิฉันแบบว่าเขาอินมากเลยนะเรื่องการมีลูกเนี่ย
นะ เอาอินมันเป็นเรื่องแบบประสบการณ์ตรงนะฮะเหมือนก่อนหน้านี้เราก็ไม่เคยรู้หรอกว่าแบบคู่ชีวิตของเราเขาจะกินข้าวเสร็จล้างจานหรือเปล่าปรากฏพอมาอยู่ด้วยเออมันใช่เลยคือหมายถึงพี่ยังไม่ล้างนะครับ
ไม่ล้าง แต่ว่ามันเป็นเรื่องยิบย่อยที่สำคัญมากๆในการใช้ชีวิตคู่นะคะไปต่อที่อีกหนึ่งเรื่องคุณผู้ชมพี่เต๋าสมชายค่ะเห็นว่าสุดตื่นเต้นเลยเพราะว่าลูกชายนี่เดินตามรอยโชว์ฝีมือเล่นละครเวทีด้วยนะคะเขาคนนี้เกิดมาเพื่อฆ่าเต๋าสมชายหรือเปล่ามาดูกันนี่น้องสุขใจเข็มกลัด
ถูก ฮะ ครับผมล่าสุดนี่ชิมลางละครเวทีเรียบร้อยนะครับแฟนฉัน The Musical เมื่อกี้เห็นโปสเตอร์ก็น่าจะรู้นะว่าไม่ใช่เจี๊ยบหรอก
อืม คุณคุณพูดอย่างนี้คืออะไร
<laughs> ฮะ ไม่เรารู้อยู่แล้วเราดูแบบ
ตัวละคร
character ดูหน้าเนี่ยรู้เลยว่าลูกชายพี่เต๋าเนี่ยเป็นคุณแจ็คแน่นอนในเรื่องนะครับก็คือแจ็คแฟนฉันนั่นเอง
อ่ะ เล่นเป็นใคร เออ น่ารักอ่ะ
เปิดแสดงรอบ premiere ไปพ่อเต๋าก็บอกว่ายกครอบครัวส่งกำลังใจให้กับลูกชายนะฮะแล้วก็ตื่นเต้นกว่าลูกอีก <laughs> พี่เต๋าพูดอย่างนี้จริงเหรออยากได้ยินเสียงพี่เต๋า ตื่นเต้นกว่าลูกอีกอย่างนี้นะอ่าเพราะว่ามันเป็นศาสตร์หนึ่งในด้านของการแสดงที่ยากมากนะครับต้องใช้ความมั่นใจความอดทนระเบียบวินัยสูงหรือแม้กระทั่งการ
อืม
improvise ด้วยใช่ไหมเพราะว่ามันสดนะ
ค่ะ
แล้วก็บอกกับลูกว่าทำให้ดีที่สุดก็แล้วกันส่วนเรื่องของการแชร์ประสบการณ์การใช้ชีวิตให้กับลูกพ่อเต๋าบอกลูก จำในสิ่งที่ป๊าเป็นให้ดีแต่จำเฉพาะด้านดี
อ่า
อะไรไม่ดีอย่าทำตามซึ่งวันนี้พี่เต๋าเองก็มีความสุขมากนะฮะที่เห็นลูกได้ทำในสิ่งที่เขารักแล้วก็เป็นสิ่งที่พี่เต๋ารักด้วยก็คือด้านการแสดง
ค่ะ
พูดพูดตรงๆเลยว่าว่าตื่นเต้นมากคือคือเมื่อเช้าตอนผมอาบน้ำแล้วก็กำลังจะแบบแต่งตัวแล้วก็หยิบเสื้อผ้ามาว่าจะต้องใส่เสื้อผ้าอย่างนี้แล้วก็หันไปมองหน้าเมียแล้วก็บอกว่าฉันจะไปดูลูกเล่นละครจริงเหรอวะแล้วผมรู้อยู่แล้วว่าการเล่นละครเวทีมันเป็นเรื่องที่ Amazing มากเพราะว่ามันต้องใช้ความแบบตั้งใจความอดทนผมก็บอกเขาว่า เฮ้ยถ้าหนูทำได้หนูต้องทำให้ดีที่สุดแล้วผมก็ได้ยินคำชม ทุกอย่างเนี่ยที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมาหาผมแต่สิ่งที่ผมพูดทั้งหมดเนี่ยผมยังไม่ได้ดูนะผมบอกว่า อ่ะหนูไปทำชีวิตให้เสร็จป้าจะดูกาล่านะแล้วป้าจะดูหนูแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าตื่นมาป้าจะเป็นคนบอกเองว่าหนูเป็นยังไงผมอยากดูลูกผมอ่ะ อย่าสัมภาษณ์ยาวเลยนะผมตื่นเต้น <laughs> กลับบ้านตอนห้าทุ่มนะฮะห้าทุ่มครึ่งเกือบเกือบเที่ยงคืนผมถามว่าคำแรกเหนื่อยไหมเขาพูดว่าอะไรมะมีความสุขป้า อันนี้น่ากลัวเนาะเขาจะเกิดมาฆ่าเต่าสมชายวันเลย
อ่าเป็นไงได้ทำสิ่งที่รักเวลาถามว่าเหนื่อยไหมตอบว่ามีความสุขถามพี่อูบ้างตอนนี้คุณทำงานเหนื่อยไหม
ใช่ โอ้ยสบายไม่เหนื่อยหรอก
เออเห็นนะ
เพราะหนี้เราเยอะ
<laughs>
พอเห็นแบบสิ้นเดือนปุ๊บอืมมันมีแรงในการทำ
แรงฮึด
ถูกต้องนะครับ แต่เมื่อกี้ผมจับสังเกตได้พี่เต๋ามีความสุขแสงออกปากจริง
ค่ะ ว่า ใช่ไหม
ปกติไม่ค่อยเห็นพี่เต๋าอารมณ์ดีเท่าไหร่
เออคุยไปขำไป
ปกติเข้มๆฮะ
<laughs> ไปต่อที่หนึ่งครอบครัวค่ะครอบครัวนี้ก็คือลูกไม้หล่นใต้ต้นเหมือนกันนะคะสำหรับคุณโบแวนด้าแล้วก็น้องมะลิแล้วก็ไม่ใช่แค่น้องมะลิเพราะว่าลูกชายของพี่โบก็ไปแข่งรายการเจ็ดแปดเก้า Trainee
ครับ
ก็ถือก็ถือว่าเป็นแบบโหศิลปินทั้งบ้านเลยนะคะแล้วคนเป็นแม่ก็คือปลาบปลื้มมากๆก็ต้องถามหน่อยว่ารู้สึกยังไงบ้าง
เดี๋ยวนะลูกชาย น้องมะลิใช่ไหมหมายหมายถึงน้องมะลิใช่ไหม
ใช่ ลูกชายทั้งสองคนไงเขาก็ทยอยเข้าวงการบันเทิง
อ๋อ ครับครับ
คนที่พูดถึงคือน้องเจก็เป็นลูกชายคนโตนะคะเข้าร่วมเวทีเฟ้นหาบอยกรุ๊ปชื่อดังเจ็ดแปดเก้า
อ๋อ
Survival
ครับ
ส่วนน้องมะลิเนี่ยลูกสาวคนเล็กก็ชอบการเต้นสุดๆซึ่งแม่โบบอกเลยว่าตอนนี้ก็คือพร้อมสนับสนุนในสิ่งที่ลูกชอบนะ
อุ้ย ครับ
ขอแค่ให้ลูกจริงจังแล้วก็โอกาสที่ลูกได้มาให้เห็นค่ากับทุกๆโอกาสอะไรอย่างเงี้ยค่ะมะลิมีความฝันอยากเดบิวต์เป็นศิลปินที่เกาหลีใต้ด้วย
อืม ฮะ
ซึ่งพี่โบก็บอกว่าถ้าลูกพร้อมนะคะเธอก็จะให้ไฟเขียวเต็มที่ส่วนอีกหนึ่งเรื่องเลยที่แม่โบเขาอยากแชร์ก็คือเขาอะ พลาดท่าโอนเงินสั่งอาหารทะเลผ่านเพจเพจหนึ่งถูกบล็อกนะคะแล้วก็เสียเงินไป สองพัน บาทหนีหายเข้ากลีบเมฆไปเลยค่ะงานนี้เจ้าตัวก็บอกนะว่าตั้งแต่ซื้อของในออนไลน์มานี่ถือเป็นครั้งแรกเลยที่โดนโกงแบบนี้พร้อมเตือนภัยทุกคนด้วยว่าเวลาเราจะแบบซื้อของหรือจะโอนตังอะไรก็เช็คดีๆก่อนนะคะไม่งั้นก็คือจะโดนแบบนี้
พยายามให้เขาเรียนรู้ในสิ่งที่ตัวเองชอบ แต่ก็จะบอกลูกสองคนเลยว่าเออเราให้ให้โอกาสแล้วนะ ในครอบครัวเราให้โอกาสซึ่งกันและกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องเหมือนทุกอย่างมันจะต้องให้เกียรติกันและกันในเมื่อแม่มอบโอกาสนี้ให้คอย support ทุกอย่างที่ลูกอยากอยากที่จะทำก็ต้องแสดงให้เห็นว่าตั้งใจแล้วก็พยายามกับมันด้วย
โตขึ้นหนูอยากเป็น เคป๊อปค่ะ
ก็ต้องความสามารถด้วยนะคะ <laughs> ความสามารถแล้วก็ต้องผ่านจุดที่บ่นให้ได้ก่อนลง <laughs> เลิกบ่นพอแล้วก็ขยันซ้อมได้ไปไม่ได้ไปก็เรื่องของเขาละจะบอกเขาตลอดว่าเหนื่อยวันนี้มันคือมันคือสิ่งที่เราจะได้อะไรมาในอนาคตอะทุกอย่างมันต้องมีเหนื่อยอยู่แล้ว ก็ผ่านมาไปให้ได้ ความอดทนความเหนื่อย ทุกวันนี้แบบในงานในวงการก็จะถามเขาก่อนว่าโอเค มีงานนี้เข้ามาเอาไหมแบบอยากเล่นไหมแล้วถ้าเขาบอกว่าโอเค อยากลองทั้งที่บางทีใจเราก็แบบว่า ยังไม่อยากให้เขารับอ่ะเออแต่โอเคมันชีวิตเขาอะแล้วเขาเรียนรู้แล้วเขาโตแล้วก็เขาเรียนรู้ในสิ่งที่เขาตัดสินใจเอง
ไปต่อกันที่อีกหนึ่งสาวสวยแล้วก็เก่งมากในเรื่องของการร้องเพลง
เสียงที่เปลี่ยนโอ้โหเป็นเพลงที่ตราตรึงใจมาก
ใช่ก็คือร้องๆอยู่ดีๆจากเสียงของผู้หญิงใช่ไหม
อืม
มีท่อนผู้ชายโผล่มาเรานึกว่าเฮ้ยมีการ featuring หรือเปล่าปรากฏไม่ใช่เธอเองร้องได้ทั้งสองแบบเลยนะครับ
featuring ค่ะ
ก่อนหน้านี้มีข่าวว่าประกาศเลิกสามีชาวที่ญี่ปุ่นที่ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันที่อเมริกานานกว่าห้าปีนะครับเมื่อกลางปีที่แล้วแต่ว่านักร้องเสียงดีอย่างคุณเบลเนี่ยก็หอบข้าวของกลับเมืองไทยมาได้หนึ่งเดือนฝ่ายชายเขาบินมาง้อนะฮะ
อืม โอ้โห
งานนี้มีการคุกเข่าขอคืนดีด้วย
ค่ะ
แล้วก็กราบขอขอขมาพ่อแม่ในสิ่งที่ทำผิดพลาดไปนะครับคุณเบลก็เปิดใจให้โอกาสสามีครั้งหนึ่งสัญญาว่าจะรักษาความสัมพันธ์ให้ดีที่สุดก่อนจะควงคู่กลับไปใช้ชีวิตที่อเมริกาอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็มีพิธีบายศรีสู่ขวัญด้วยซึ่งเป็นความเชื่อของที่บ้านเพื่อเรียกขวัญเรียกกำลังใจกลับมารวมถึงบอกกล่าวผู้ใหญ่ฝ่ายเธอให้รับรู้แล้วก็จะบินกลับอเมริกาไปเข้าพิธีสาบานรักกันอีกครั้งหนึ่ง
กลับมารอบนี้ก็อยากจะทำให้มันดีขึ้นเบลก็เลยทำพิธีบายศรีสู่ขวัญค่ะคือคุณพ่อคุณแม่แล้วก็คนที่บ้านเนี่ยแนะนำบอกว่าถ้ากลับมาคืนดีกันรอบนี้ถ้าอยากจะให้มันดีขึ้นตามความเชื่อของคนอีสานโดยแท้ก็ควรจะทำพิธีนี้ในประเทศของเขามันไม่มีแล้วเขาก็เลยอยากจะเรียนรู้ว่ามันเป็นยังไงแล้วเขาก็บอกว่าพอหลังจากที่ได้ทำไปแล้วเขารู้สึก ซาบซึ้งเราก็สัญญากันว่าเราจะกลับไปที่อเมริกาเราจะไปทำ renew vows ก็คือเหมือนแต่ที่อเมริกาจะเป็นเหมือนการแต่งงานอีกครั้งหนึ่งแต่ว่าไม่ใช่แต่งงานแบบมีพิธี มีพิธีการใหญ่โตแต่ว่าจะเป็นเหมือนการกล่าวคำสาบานของความรักกันอีกครั้งหนึ่งค่ะแล้วก็หลังจากนั้นเราก็จะเริ่มต้นชีวิตใหม่ด้วยกันเราก็จะพยายามทำตัวให้เป็นภรรยาที่ดีขึ้นเหมือนกันถ้าเกิดเขาต้องการอะไรเราก็จะพยายามใจเย็นลงด้วยแล้วก็จะจูนเข้าหากัน ห้าสิบ ห้าสิบ เขาบอกว่าขอให้เราไม่เลิกกับเขาก็พอค่ะ
อืมก็ขอให้พี่เบลมีชีวิตคู่ที่ราบรื่น
ครับผม
นะคะช่วงนี้เดี๋ยวพักกันสักครู่ช่วงหน้ามีข่าวของคุณจีดากอนมาฝากกันจะเป็นยังไงติดตามค่ะ
อยู่ด้วยกันในช่วงที่สองนะฮะช่วงนี้เราติดตามข่าวของไอดอลคนดังจาก Big Bang
แดนกิมจิ
<laughs> โอ้ยของจองมาก Big Bang แดนกิมจิ
ใช่
จีดากอนนั่นเองนะฮะคือสมาชิกแต่ละวงของเอ่อแต่ละคนของเขาเนี่ยก็คือเรียกว่ามีเส้นทางของตัวเองคุณท็อปมุ่งหน้าสู่อวกาศไปแล้ว
ค่ะ แต่ละคน
SpaceX
ใช่
ส่วนคุณซึงรีเขาก็มีธุรกิจแล้วก็ตอนนั้นเคยไปพัวพันกับคดีที่แบบว่า
Burning Sun ผับ ตอนนั้น
Burning Sun เออผับที่แบบมีการเปิด วี ไอ พี มีการค้ามนุษย์อะไรถึงขั้นนั้นเลยนะครับแล้วก็ล่าสุดเป็นคิวของคุณ
อื ม
G-Dragon นะครับที่มีการโดนกล่าวหา
อืม
ประมาณว่าเขาเนี่ยพัวพันกับยาเสพติดนะ
โห
คือเรื่องนี้ตำรวจเองเขาเป็นคนแบบตั้งข้อสังเกตแล้วก็สงสัยเลยนะฮะมันมาจากตำรวจเลยนะ
ค่ะ
ว่าแบบเออคุณจีดากอนไปเอี่ยวกับเรื่องของยาเสพติดหรือเปล่านะครับแล้วก็เตรียมจะมีการเข้ากระบวนการสอบสวนก่อนที่เจ้าตัวเนี่ยจะชี้แจงผ่านฝ่ายกฎหมายของตัวเองปฏิเสธข้อกล่าวหาดังกล่าวแล้วก็ยืนยันนะว่าผมไม่ได้ใช้ยาเสพติด ล่าสุดนี้นักร้องคนดังเปิดใจกับสื่อเกาหลีใต้เป็นครั้งแรกนะครับหลังเดินทางไปให้ปากคำกับตำรวจด้วยความสมัครใจก็คือ
ไปเองอ่ะไม่ต้องเรียกผม
ไม่ต้องเรียกผมไปเองเออโดยก่อนเข้าพบเจ้าหน้าที่เนี่ยคุณจีดากอนก็ได้ตอบคำถามสื่อนะยืนยันอีกครั้งหนึ่งว่าผมไม่เกี่ยวนะแล้วก็ที่มาสถานีตำรวจเนี่ยเพื่อชี้แจงข้อเท็จจริงปกติเราไม่ค่อยเห็นเขาแต่งตัวในลุคนี้นะใส่แว่นนะอาจจะเห็นบ้างแต่ว่าเรื่องของการใส่สูทกับเสื้อเชิ้ตนี่ดูค่อนข้างห่างไกลกับคุณจีดากอนเพราะว่าเขาแบบแฟชั่นตัวพ่อคนหนึ่งของวงการเลย
อืม แต่จะบอกว่าอะไรรู้ไหม
ยังไง
บอกว่าแว่นแล้วก็รองเท้าที่เขาใส่ไปอะโซเอาหมดเลย ใส่แฟร์ขนาดนั้นอะ
เหมือนกับช่วงนั้นที่คุณทักษิณบินกลับมาแล้วนาฬิกาโอเมก้าสวอต
น่าจะเป็น feel อะไรประมาณนั้น
โซเอาจากช็อปเหมือนกัน
ค่ะ
ก็คือเป็นคนที่แบบมีอิทธิพลกับวงการแฟชั่นมากๆคนหนึ่ง
ก็ไม่รู้ว่าไปลิงก์กันมาได้ยังไงแต่อะประมาณนั้นพี่อู๋
คือหมายถึงว่าเวลามีคนดังเอาอะไรมาใส่ต่อให้มันจะเป็น item ที่แบบธรรมดา
อ่ะ
ที่วางขายกันทั่วไปก็หมดได้ผมกำลังจะบอกแบบนี้แต่ทีนี้เรื่องของการย้อมสีสีผม
ใช่ค่ะ
<laughs> จะพูดว่าย้อมสีขนแล้วเพราะเมื่อกี้เราคุยกันเรื่องของการตรวจสอบสารเสพติดเนี่ยนอกจากปัสสาวะแล้วเส้นผมก็ตรวจได้
คือผมอะมัน track ได้นานกว่า
ใช่มันย้อนหลังได้นาน
เออ ค่ะ
เนี่ยบางคนก็เลยบอกว่าอ้าวไปย้อมสีผมมาเนี่ยปกปิดหรือเปล่า
โอ
นี่ไง้เจ้าหน้าที่ตำรวจก็ตรวจสอบแล้วก็ทดสอบเบื้องต้นนะมีการตรวจปัสสาวะแล้วก็เส้นผมด้วยนะฮะเพื่อวิเคราะห์สารเสพติดในร่างกายของคุณจีดราก้อนผลออกมาเป็นลบไม่พบสารเสพติดนะครับแต่ถึงกระนั้นเขาก็บอกว่า
อืม
ตรวจใหม่ได้
ถ้าไม่เชื่ออย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ถ้ารอบแรกมันอาจจะ error ก็ได้คุณสามารถเอาเส้นผมของผมไปตรวจได้กี่ครั้งตามที่คุณต้องการ
โห
ประมาณนี้เลย นะครับคือถ้าถอดหมวกมานี่ผมหายไปครึ่งแล้วนะ
เพราะว่าโดนตำรวจดึงไปตรวจ
นะ เปล่าอันนี้เขาเข้ากรมรับใช้ชาติ
อ๋อโอเคค่ะ
นะครับอันนี้พูดถึงแฟ้มภาพนะแล้วก็ยืนยันความบริสุทธิ์ใจด้วยการส่งมอบโทรศัพท์ส่วนตัวนะให้เจ้าหน้าที่พิสูจน์อีกด้วยถึงแม้ว่าตำรวจไม่ได้ร้องขอนะฮะแล้วก็ยินดีส่งหลักฐานอื่นๆให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจเพื่อเป็นการตรวจสอบเผื่อว่าจะเป็นประโยชน์ต่อรูปคดีไง
อื ม
นี่ไงสงสัยเขาก็เลยแบบ
อืม
declare ให้หมดเปลือกเลยนะแล้วก็มีการโพสต์ด้วยบอกว่าท้ายที่สุดแล้วทุกอย่างจะเป็นไปตามทางที่ถูกต้องในตอนแรกอาจจะเป็นเรื่องยากที่จะแยกแยะสิ่งไหนถูกหรือผิดบางคนตัดสินกันไปก็ได้แต่เพียงแค่ชั่วคราวเท่านั้นเพราะท้ายที่สุดแล้วทุกสิ่งทุกอย่างจะเป็นไปตามทางที่ถูกต้องอันนี้คือสิ่งที่เขาโพสต์และผมก็แปลมา
ไม่ใช่คุณไม่ได้แปลเองทางทีมงานเราแปลมาให้นะคะก็ถือว่ายืนยันตนว่าณตอนนี้เขาก็เป็นผู้บริสุทธิ์และถ้าเกิดไม่เชื่อยังไงก็สามารถตรวจสอบได้อีกหนึ่งครั้งนะคะ
ครับ อ่า ครับหรือว่าตำรวจเขาไปรู้อะไรมาทำไมอยู่ดีๆตำรวจถึงแบบเอ๊ะใหญ่แล้วก็แบบถึงขั้นที่แบบรวบรวมหลักฐานแล้วก็เอ่อเอาเส้นผมเอาปัสสาวะไปตรวจอย่างเงี้ย
อืม เพ่งเล็งอย่างนี้ใช่ไหม ก็อาจจะได้ข่าวอะไรมาแต่พอตรวจแล้วมันไม่เจอก็ต้องให้ความบริสุทธิ์กับเขาด้วย
อ๋อ ครับผมแต่เขาก็ถือว่าแบบอ่ะเคลียร์ตัวเองนะก็คือแบบไปโดยที่ไม่ต้องร้องขอไม่ต้องเรียกกัน
ใช่ค่ะ
นะโอเคก็เดี๋ยวรอติดตามแล้วกันว่าสุดท้ายนี้เรื่องนี้มันจะจบยังไงแต่วันนี้ต้องจบรายการแล้วเหมือนกันนะฮะพรุ่งนี้เจอกันใหม่กับอูส่วนน้องเอม
อืม ค่ะหมดเวลา ไปเที่ยวก่อนเดี๋ยวกลับมานะคะอ่ะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ไปหาจิวดราก้อน สวัสดีครับ